ค่ะวันนี้เราก็มาต้มเมนูแนะนำนะคะ ต้ม เป็ดพะโล้ไข่นะคะ ก็สิ่งก็มีกะทิเอะมีเครื่องปรุงรสนะคะน้ำตาลทรายเครื่องปรุงรสนะคะซีอิ๊วดำ นะคะซีอิ๊วดำน้ำตาลทรายนะคะกระเทียมนะคะเดี๋ยวเราจะเจอเติม เอกระเทียมเจียวนี้ลงไปอีกนะคะให้มีรสอร่อยนะคะ นี่ตอนนี้เราเคี่ยวเราใส่ไข่และอะไร เป็นเมนูที่แนะนำนะคะวันนี้เราจะทำอะไรทานนะคะวันนี้เราก็มาทำ พะโล้นะคะพะโล้เป็ดนะคะใส่ไข่นะคะนี่กำลังเคี่ยวให้เนื้อเขาเปื่อยๆก่อนนะคะ ค่ะนี่ค่ะ เนื้อเปื่อยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไข่นะคะเราจะเป็นสีนี้แล้วนะคะ แล้วเราจะใส่น้ำมันนี้ออกเพิ่มน้ำมันนี้ไปนะคะมันมีกระเทียม กระเทียมค่ะเจียวหอมๆอยู่นะคะ นี่นะคะเพิ่มความหอมนะคะ มีทั้งเนื้อเป็ดนะคะคอเป็ดนะคะรวมกันหมดเลย ลองชิมดูนะคะแล้วเราจะใส่นี่ลงไปนะคะ พริกนะคะ ใส่ให้มีรสชาติหน่อยนะคะ จะใส่ใช้ผักชีฝรั่งนะคะ เติมไปก่อนครึ่งนึงนะคะ เคี่ยวให้เขาเปื่อย แล้วชิมน้ำดูนะคะใส่น้ำตาลทรายว่ารสชาติเป็นยังไงจะได้เพิ่ม ปริมาณนะคะรสชาติ นี่นะคะ จะชิมดูนะคะ เค็มมันเค็มแล้วนะคะ แต่เราเพิ่มน้ำตาลทรายไปแล้วกัน นี่นะคะ เราก็เพิ่มน้ำตาลทรายกะประมาณเอานะคะอยู่ในถุงนี่แหละค่ะแค่นี้นะคะแล้วเทลงไป นี่แค่นี้พอแล้ว ให้มีรสชาติกลมกล่อมนะคะ ให้น้ำตาลทรายเข้ากันก่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆชิมดูนะคะ ใช้ได้แล้ว เติมไอ้นี่น้ำตาลนิดนึง รสชาติจะอร่อยมากเลยจ้า เหยาะไปนิดนึงพอแล้วค่ะ เตรียมเครื่องปรุงเตรียมกล้วย เตรียมได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ เราใส่ไข่สองใบสองฟองค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำมีรสชาติหน่อยนะคะ ใส่นี่ลงไปนะคะพริก พริกลงไปปิดไฟก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใส่ ใส่พริกตบหน้าอีกทีนะคะ นี่จะมีคอเป็ดด้วยนะคะ ทั้งคอทั้งเนื้อรวมกันหมดนะคะ ไข่พะโล้เรานะคะ กิน อร่อยอร่อยไปเลยนะคะ ไข่ค่ะไข่ ไข่หนึ่งใบนะคะเป็นไข่พะโล้ จบด้วยไข่หนึ่งใบ นี่นะคะ โรยด้วยนี่นะคะโรยลงไปนะคะ แล้วก็โรยไปใส่ในหม้อด้วย จัดจัดจัด เสร็จแล้วนะคะ ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไปในหม้อนี่มั่งนะคะ ก็พริกนะคะ อ่าเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ พะโล้พะโล้นะคะ พะโล้เป็ดนะคะพะโล้เป็ดไข่นะคะ เสร็จเรียบร้อยขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ